อยากให้อะไรในประเทศของเราดีขึ้น
เชื่อว่าการศึกษาในบ้านเรายังพัฒนาได้อีก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน โอกาสในการเรียนรู้ ก็ควรเป็นของเด็กทุกคน ถ้าเรามีครูเยอะก็ยิ่งดี เพราะครูคือผู้สนับสนุนการเรียนรู้ที่ดีที่สุด เชอรู้ดีว่าครูทุกคนเหนื่อยแค่ไหน ยิ่งต้องไปอยู่ในที่ที่สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่พร้อม มันก็ยิ่งเหนื่อย แต่เชอเองก็ยังแอบหวังอยู่ลึกๆว่า มันต้องมีสักวันที่เด็กในเมือง นอกเมือง หรือชนบท ทุกคนจะได้รับการเรียนการสอนที่ไม่ต่างกัน
เพื่อให้ทุกคนได้รับการศึกษาที่ไม่ต่างกัน True จึงมุ่งมั่นสร้างโลก 5G ที่ยกระดับทุกประสบการณ์ และนี่คือสัญญาณที่จะร่วมเปลี่ยนประเทศของเราให้ดีขึ้น True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา